กราบสวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาครับผม ดี ช่วยใครดี ช่วยผม ยกได้ไปแล้วจะช่วยใครดี ได้แล้วครับผมจะช่วยใครดี มันจะอัปเกรดกลายเป็น ช่วย เอามาไม่ใช่ครับผมเอาอัพเล่นๆนะครับผมอันนี้น่าจะสนุกแน่ๆ ให้เดาว่าใคร ช่วยใครดี ไปช่วย มา มา ต่อครับผมรอ รอ เพื่อนผมเข้ามา ช่วยด้วย อืมรอ นะครับผม ผู้ชมผมต้องเปิดไมค์อ่ะ แค่นี้ก่อนนะ